นี่มันรถหรือยานอวกาศกันแน่ คำถามนี้ผุดขึ้นมาในหัวทันทีเมื่อ Toyota Prado 2025 เผยโฉมออกสู่สายตาชาวโลกเส้นสายสุดล้ำเทคโนโลยีเหนือชั้นและความหรูหราที่ผสมผสานกับความดุดันอย่างลงตัว Prado รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดา แต่คือการพัฒนาแบบพลิกโลกของ SUV ที่ทุกคนรู้จักให้กลายเป็นยานพาหนะจากอนาคต เพียงแค่เห็นด้านหน้าก็เหมือนกำลังมองยานอวกาศที่ถูกส่งลงมาจากกาแล็กซี่อื่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ทรงตั้งพร้อมโลโก้ PRADO ที่โดดเด่นสะดุดตาไฟหน้าแบบ Quad LED ที่ให้แสงสว่างเฉียบคมคล้ายดวงตาของเครื่องจักรไฮเทค บัมเปอร์ดีไซน์เฉียบคมและเต็มไปด้วยเส้นสายแอโรไดนามิกที่สื่อถึงความเร็วและพลัง เหมาะกับคำว่า ล้ำเกินยุค อย่างแท้จริง ตัวถังของ Toyota Prado 2025 มาในสีดำเมทัลลิกผสมโครเมียมตัดกับเส้นสายคมชัดที่วิ่งตลอดแนวรถ สร้างความรู้สึกมั่นคงและแข็งแกร่ง แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความหรูหราแบบเงียบๆที่ไม่จำเป็นต้องตะโกนว่าตัวเองเหนือกว่า เพราะแค่ยืนอยู่เฉยๆ ก็สะกดทุกสายตาแล้วเมื่อมองจากด้านข้างล้อแม็กขนาดใหญ่ดีไซน์ล้ำอนาคตพร้อมดิสเบรกขนาดใหญ่ โครงสร้างรถที่สูงและฐานล้อกว้างช่วยให้ Prado ดูทรงพลังและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดสุดโหด ด้านหลังของตัวรถก็ดึงดูดไม่แพ้ด้านหน้า ด้วยไฟท้ายเลดแบบเต็มแถบที่พาดยาวจากซ้ายไปขวา ประกอบกับโลโก้ PRADO ขนาดใหญ่ที่ถูกวางอยู่ตรงกลางอย่างมีศิลป์ ท่อไอเสียคู่ที่ซ่อนอยู่ใต้กันชนหลังแบบสปอร์ตเสริมความรู้สึกดุดัน ขณะที่ดีไซน์บอดี้โดยรวมยังคงเน้นหลักแอโรไดนามิกเพื่อให้ขับขี่ได้ลื่นไหลทั้งในเมืองและความเร็วสูง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร โลกทั้งใบก็เหมือนเปลี่ยนไปนี่ไม่ใช่แค่รถแต่คือห้องนักบินของยานอวกาศลำหนึ่ง คอนโซลหน้าดีไซน์เรียบแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี หน้าจอแสดงผลคู่แบบดิจิทัลเต็มระบบ ควบคุมผ่านระบบสัมผัสและสั่งการด้วยเสียงได้อย่างแม่นยำ เบาะที่นั่งหุ้มด้วยหนังแท้ระดับพรีเมียม พร้อมระบบปรับอุณหภูมิและนวดไฟฟ้า ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารจะได้รับประสบการณ์แบบ First Class ตลอดการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลระบบเสียงรอบทิศของ Toyota Prado 2025 ก็มอบความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ด้วยลำโพงแบบ 3D Surround และการออกแบบห้องโดยสารที่เก็บเสียงได้อย่างเงียบสนิท ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยทำให้ผิดหวังรุ่นนี้มาพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติระดับสูง ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อใกล้ชนระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงระบบควบคุมความเร็วแบบอัจฉริยะที่ปรับตามสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ ขุมพลังของ Prado 2025 ก็ไม่ธรรมดาเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ ให้แรงม้าแบบเหลือเฟือแต่ประหยัดเชื้อเพลิงสุดขีด ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่ถึง 7 วินาทีพร้อมโหมด EV ที่ให้ความเงียบแบบรถไฟฟ้าล้วน และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โครงสร้างตัวรถใหม่ TNGA-F Platform ที่ถูกปรับแต่งมาอย่างแม่นยำให้ความนุ่มนวลแต่แน่นหนึบในการขับขี่ พร้อมระบบกันสะเทือนแบบอัจ